ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกนะคะเราได้นำเสนอเรื่องราวของ Oral Cosmetic หรือเครื่องสำอางแบบกินโดยเริ่มตัวที่ตัวแรกที่เรา ภูมิใจมากเพราะเราได้สามเหรียญเงินนะคะกรดอะมิโนหน้าเรียวเรียกอย่างนั้นเลยนะคะก็บอกชื่อคุณผู้ชมซะเลยค่ะมันชื่อว่า Be Drink Go เป็นซองที่สามารถจะพกสะดวกไปไหนมาไหนพกได้สะดวกถ้าเราทานสม่ำเสมอมันก็จะเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ พอพกสะดวกเราก็ไปชงใส่ในน้ำร้อนแบบนี้นะคะ ก็จริงๆทานร้อนได้ทานเย็นได้แต่ขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะ อืม
อร่อยเปล่า
อิจฉาละสิ <laughs> อุ่นๆแบบนี้อร่อยจังเลยค่ะสูตรนี้นะคะเป็นสูตร กรดอะมิโนตั้งต้นในการผลิตคอลลาเจนใต้ผิวค่ะที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินนวัตกรรมโลกถึงสามเหรียญค่ะที่เราภาคภูมิใจมากนะคะซึ่งนอกจากจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวแล้วเนี่ยกรดอะมิโนแต่ละชนิดใน Be Drink Gold ตัวนี้ค่ะยังมีงานวิจัยเฉพาะของตัวมันเองซึ่งมีงานวิจัยช่วยเรื่องข้อต่ออักเสบด้วยค่ะโอ้โหคุณสมบัติมันสุดๆนะคะสำหรับสารอาหารสูตรที่สองในหัวข้อกินอะไรถึงสวยคุณยุ้ยเลือกเป็นสูตรสารอาหารตัวไหนมาบอกคุณผู้ชมคะ
ก่อนที่ยุ้ยจะเลือกสูตรสารอาหารตัวนี้ยุ้ยจะบอกว่าเมื่อเช้าช่างแต่งหน้าที่ Top News ถามว่ายุ้ยผอมลงหรือเปล่าเพราะว่าหน้ายาวขึ้น
อะจริง
ยุ้ยบอกว่ายุ้ยไม่ไม่ได้ผอมลง
เหรอคะ
แต่ว่าหน้าอาจจะยาวขึ้นเพราะว่ายุ้ยทดสอบ
พี่เคยพี่ พี่เคยเจอก็ชมแบบนี้เหมือนกันน่ะพี่เปิ้ลไปทำอะไรมาฮะสวยขึ้นบอกเหรอจริงเหรอบอกพูดเล่น
<laughs> แต่เขาไม่น่านะเดี๋ยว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 ออกไปถาม
ไม่อันนี้เขาไม่ได้พูดเล่นเพราะจริงๆเป็นอย่างนั้นคุณยุ้ยดูดูหน้าเรียวลง
<laughs> ค่ะ หน้ายาวขึ้น
หน้ายาวขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็เมล็ดองุ่นมีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในหนูทดลองที่อายุสูงอายุก็ปรากฏว่าเวลากินเมล็ดองุ่นมันจะไปจับกับคอลลาเจนในกระดูกทำให้คางของหนูมันไม่สั้นเมื่ออายุมากขึ้น
อืม
อ่ะสูตรที่สองค่ะเลสซี่เลสซี่
ค่ะ เลซี่ค่ะ
เลสซี่มีที่มา
ต้องบอกกันก่อนให้ดูหน้าตากันก่อนค่ะว่าเลซี่เขาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
<laughs> เลสซี่มีที่มาของสูตรมันมาจากคำว่า lesson L E S S E N ตอนแรกยุ้ยตั้งสูตรนี้มาช่วยเรื่องของสิวและสิวอักเสบ คืองานวิจัยตัวนี้ค่ะเราตั้งใจครั้งแรกก็คือเป็นการลดเลือนฝ้าและสิวโดยเฉพาะเรื่องของสิวอักเสบค่ะซึ่งเป็นความทุกข์ทรมานใจของคนที่หน้าเป็นสิวง่ายคราวนี้ที่แม่ฟ้าหลวงอ่ะยุ้ยโดน เขาเรียกมอบหมายให้สอนวิชาหนึ่งก็คือสมุนไพรไทยกับการชะลอวัย แล้วมันก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องสอนนักศึกษาตั้งสูตร แล้วยุ้ยอ่ะก็เอาสูตรสอนเป็นสูตรที่สอนนักศึกษาตั้งสูตรสมุนไพร เราก็ใส่อัดเต็ม เพราะว่าเราสอนไง สอนเราก็ต้องใส่เต็มใช่ป่ะ เราก็ประกอบร่างมันอยู่ในสไลด์ แล้วก็สอนว่างานวิจัยเป็นแบบนี้ให้ตั้งสูตรแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คราวนี้เนี่ยมีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งนะเห็นสูตรนี้ก็คือน้องนาฏค่ะ เภสัชกรหญิงจิตชานันท์ อภิชยาพัฒน์ค่ะ แห่งโรงพยาบาลชลบุรีอ่ะ อยู่น่านมาเจอยุ้ยก็บอกว่าอาจารย์ อาจารย์ทำขายไม่ได้เหรอ หนูว่าอยากกินสารสกัดเมล็ดลิ้นจี่เขาขายอยู่ สามสิบ เม็ด สี่พันห้าร้อย ยุ้ยก็บอกว่าเฮ้ยจริงเหรอ นางก็บอกว่าอาจารย์ทำเถอะ ไอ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 สูตรที่อาจารย์สอนในห้องอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
สามสิบ เม็ดนี่หมายความว่ากระปุกนึงอย่างเงี้ยนะคะสี่พันห้าร้อยนะคะ
กระปุกหนึ่ง แต่ว่าแต่แต่ว่าเขามีแต่เมล็ดลิ้นจี่ แล้วนาฏเขาก็บอกว่าอาจารย์ทำออกมาขาย
อืมค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากตามใจเขา
อืม พี่ยุ้ยก็จัดไปเลยตามใจนักศึกษาสุดๆเลยนะคะ
<laughs> ใช่ คือตอนแรกไม่ได้ขายเอาไว้สอนนะคะสอนเฉยๆมันประกอบด้วยสารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่
ค่ะ
ผงมังคุดสกัด เพราะตอนตั้งใจแต่เดิมคือเรื่องสิวแล้วก็เรื่องฝ้า สารสกัดจากใบบัวบก กระเทียมบ่มสกัด แล้วก็แร่ธาตุสังกะสี ซิลิเนียม วิตามินอีค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ สารสกัดจากใบบัวบกด้วยกระเทียมบ่มสกัดด้วย
ค่ะ
เรียกว่าจัดเต็มเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จัดเต็มคุณสมบัติของสารแต่ละชนิดในเลซี่เนี่ย
คุณสมบัติของมันก็คือมันไปกระตุ้นเอาเซลล์ไฟโบบลาสต์ใต้สิวให้ผลิตคอลลาเจนอิลาสตินมากขึ้น แล้วก็ไปยับยั้งการถูกทำลายของกรดไฮยาลูโรนิก เพราะฉะนั้นคุณสมบัติหลักของมันก็เป็นการลดเลือนสิวฝ้า แล้วก็ชะลอริ้วรอยค่ะ แล้วมันยังมีคุณสมบัติที่น่าสนใจก็คือมันทำให้ พี เอช ที่หน้าเราอ่ะ ที่ผิวเราเปลี่ยนอยู่ไปอยู่ที่ ห้าจุดห้า ค่ะ เป็น พี เอช ที่เหมาะสำหรับผิวพรรณ อย่างนี้พี่เปิ้ล
อืมค่ะก็เพื่อความสวยงามใส่ลงไปเต็มแม็กเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็สารสกัดเมล็ดลิ้นจี่เนี่ยมีอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือมันไปยับยั้งการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล ทำให้มันไปตรงกับยากลุ่มหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่ายากลุ่ม Alpha Glucosidase Inhibitor ซึ่งให้คนไข้เบาหวานกินก่อน ก่อนกินแบบอยากกินแป้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้กินก่อนลดน้ำหนักได้ด้วย อันนี้พวก พวก เอ่อ หมอเบาหวานเขาจะแบบ เอ้ย ยากลุ่มนี้เป็นแบบนี้นะ ปรากฏว่าสารสกัดเมล็ดลิ้นจี่มีคุณสมบัติเดียวกัน นอกจากว่า กระตุ้นไฟโบรบลาสต์ให้ผลิตคอลลาเจนอิลาสติน มันยังไปยับยั้งไม่ให้แป้งกลายเป็นน้ำตาล แล้วเราก็ใส่สารสกัด ก็เลยให้กินก่อนอาหารพี่เปิ้ล แล้วเราก็เลยใส่สารสกัดเปลือกมังคุด
อืม
เพราะว่าเดิมสูตรนี้พุ่งไปที่สิวและการติดเชื้อ ซึ่งช่วยให้แผลหายเร็วค่ะ ลดอาการอักเสบ ต้านแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนอง มีฤทธิ์ยับยั้งการสร้าง เอ่อ มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อราค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุของผิวหนังแล้วก็กลาก ยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว ต้านเชื้อสิวอักเสบ ยุไปรัวๆเลยเนาะ
ค่ะ
ลดแผลเป็นจากสิวค่ะ ตอนแรกมันถูกตั้งไปทางสิว เราใส่ไลโคปีนป้องกันผิวจากแสงแดด แล้วก็ลดผมร่วง จากฮอร์โมนเพศชายเฉพาะที่ เราใส่ใบบัวบก เพราะว่าคนเป็นสิวอะมีแผลเป็น ก็เลยไปกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิว ทำให้แผลหายเร็วขึ้น แล้วก็ยังใส่กระเทียมบ่มสกัด เพื่อต้านการติดเชื้อที่ทำให้เกิดหนอง แล้วก็ยังใส่แร่ธาตุอีกสองตัว
อืม
คือซิงค์กับซิลิเนียมบำรุงผิว
ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ แบบโอ้โหจัดเต็มจริงๆเลยนะคะแล้วถูก
เอาสไลด์มาทำ
ถูกมากเลยค่ะถูก
หลักร้อย หลักร้อย
ค่ะ หลักร้อยนะคะก็สมใจของน้องนาฏเขาแล้วล่ะบอกว่าอาจารย์ทำได้ไหมอาจารย์จัดให้นะคะคือทั้งสวยทั้งปราบสิวลดเลือนฝ้าลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังลดการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลได้อีกค่ะก็เรียกว่าหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at Top Shopping หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะวันนี้เวลาหมดเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ค่ะขอให้ทุกท่านแข็งแรงสวยและสุขภาพดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป